นี่ฮะ กะเพราหมูสับไข่ภูเขาไฟ หลอกให้กินข้าวขาว
อืม
อ่ะมา
ไม่ต้องปรุงลูกไม่ต้อง
ทานเลยไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงลูก
คุณแม่ชิมชิม
ชิมก่อนนะ
น่าจะเหมือนกันแหละ เป็นไง ดีครับเพื่อนๆครับ
อ่า
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ไม่เช้าแล้วล่ะ สิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้ว
โม
เรา มาหา อะไรนะใครแนะนำนะคุณ
ก๋วยเตี๋ยว พี่เจี๊ยบ
เอฟ ซีพี่เจี๊ยบ
เอฟซี เอฟซีพระรามสอง
ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านเนาะก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านไข่ออนเซ็นอยู่แถวพระรามสองฮะนี่ ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่าน ออนเซ็น ครูตั๊กบอกว่าอยากมาตั้งนานละ วันนี้เลยพาครูตั๊กมาฮะ ขนาดเวลานี้ สิบเอ็ด สิบโมงใกล้ๆสิบเอ็ดโมง คนยังเยอะเลยอ่ะข้างหน้านี่รถจอดเต็มแล้วฮะ อ่ะไปเดินเข้าไปดูบรรยากาศกัน ไปจอดรถแต่ที่จอดรถเขาก็เยอะนะฮะเข้าในซอยด้านหลังก็ มีที่จอด อ่ะไป ไปหาที่นั่งกันครับ อืม อ่ะเมนู ติดป้ายไว้ตรงนี้เลย แล้วมีคาเฟ่ด้วยอันนี้ออนเซ็นคาเฟ่ อะไรหมดนะ
หอยเชลล์
อ๋อหอยหมด เขาเป็นสไตล์
ทะเลเดือด
นี่นี่ดูนึกก็ได้ปีกไก่ตุ้ยนุ้ยนี่คือยัดไส้เหรอฮะ
น่าค่ะเป็นหมูโซเฟอร์
อ๋อคุณสั่งปีกไก่ตุ้ยนุ้ยด้วย
บะหมี่ต้มยำ
ดูเมนูของเขาสิอ่ะมาแจกเมนูไปคนละอัน นี่ฮะ
บะหมี่ต้มยำ
เตาถ่านออนเซ็นนี่สั่งอันนี้ด้วยนะ เรามากันแบบหิวนี่สงสัยจะสั่งกันกระจายแล้วเนี่ย
เอาบะหมี่เนี่ยค่ะ
ขนมปังไข่แยม
อ่ะเปิดดูก่อนอ่า นี่ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนี้ที่เขาลุกแล้ว
ข้าวเขาหลากหลายมากครับเพื่อนๆนี่
ก็มีน่ากิน ไอติมก็น่า
เปิดให้เพื่อนๆดู แต่เดี๋ยวเราว่าเราจะย้ายโต๊ะนะ
เฉาก๊วยโดโด้ โดโด้มีเฉาก๊วยด้วยลูกโอเคครับ
เพื่อนๆอาจจะ
เฉาก๊วยน้ำผึ้งนะ
แคป
โอเคไหม
หน้าจอดูก็ได้นะครับผมเปิดเร็วๆนี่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 
โอเคไหม บะหมี่ต้มแล้ว
เอาพวกนี้ด้วย อืม
มา
นี่ฮะเราจะสั่งเขามีมีกระดาษ หนึ่งหอยจ้อปูหนึ่งเนาะนี่นี่น่ากินหอยจ้อปูหนึ่ง ปีกไก่ไหม
เมื่อวานทานแล้วเมื่อวานนี่ทานไก่แล้วทานเบื่ออย่างอื่นมากค่ะ
ปีกไก่ตุ้ยนุ้ย งั้นเอาเต้าหู้หรือเอาอะไร
เอาอะไรล่ะเนี่ย
เกี๊ยว
เกี๊ยวอ่ะใช่
เกี๊ยวเนาะ สอง
เปลี่ยนไก่บ้าง
เกี๊ยว
อะไรนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นเออเล้งต้มยำน้ำข้นนะคะ
ครับ นี่ฮะ
ก็เพิ่มเป็นกะเพราหมูสับสูตรโบราณ
ครับครับไข่ดาว
แล้วก็น้ำไอ้
เก๊กฮวยสองที่นะคะบ๊วยโซดาหนึ่งที่
ค่ะ
อ่า นี่เรามาแบบหิวนะเช้ารวมกลางวัน เขียนเป็นหางว่าว
เช้ารวมเที่ยง
จะกินหมดเปล่า <laughs> จะสั่งพี่โดโด้ทานด้วยฮะ เช้ารวมกลางวันเลยครับเดี๋ยวมาดูกันให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ นี่ฮะ นั่งอยู่ในสวนเนาะ
อืมนั่ง
นั่งอยู่ในสวนสบายๆเป็นบ้านไม้
ไม่ร้อนเย็นสบาย
เออเย็นสบาย ก็ต้องขอบคุณ คุณเจี๊ยบ เอ่อ เอฟ ซี คุณเจี๊ยบ
เอฟ ซี เหนียวแน่นมาก <laughs> ตามตามคุณตั๊กทุกที่เลย
คุณเจี๊ยบอะไรนะ เจี๊ยบพระรามสองอ่าครับครับ
อ่าเจี๊ยบพระรามสอง
ก็มีเขียนบรรยายสรรพคุณไว้นะนี่เขาบอกว่า ไม่มีผงชูรสไม่มีซุปก้อน หมูก็ปลอดสารไข่อนามัย ผักล้างทุกใบอ่าเพื่อน อ่า
ร้านเขาสะอาดสะอ้านนะคะ
ครับอย่างแรก นี่ของเขาเป็นเล้งแซ่บ นี่สงสัยคงไม่ต้องปรุงเลยเนาะเนี่ย เนาะ อ่า เล้งแซ่บครับ
นั่นไข่
น่ากินน่ากิน อืม อันนี้เดี๋ยวเรา จะซดเป็นน้ำ น้ำซุปแต่ท่าทางจะแซ่บอะ แล้วก็น้ำที่สั่งฮะนี่ครูตั๊กสั่ง เก๊กฮวย อ่าแต่ของผมสั่งอันนี้ ร้านกาแฟเขาชื่อนี้ฮะออนเซ็นคาเฟ่ผมสั่งบ๊วยโซดานี่
อร่อยมากเลยพี่ด้วยอ่ะลองชิม
เก๊กฮวยใบเตยใช่ไหม เก๊กฮวยใบเตยอ่าอันนี้ของใครของพี่โดโด้เอ้ยของเราไม่ไม่ไม่ลูกชิ้นนะ อ๋อของพี่โดโด้ไม่ลูกชิ้น
อืมอันนี้ของแม่เส้นเล็ก
ก็ลูกชิ้นอยู่ดีอะ
ไม่เป็นไร
นะ เอาไหม
ก็ไม่เป็นไรเอา
เอาไม่เป็นไรเอามา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ของคุณเป็นอะไรนะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เส้นเล็กออนเซ็น
ไหนดูซิอ่า ขอดูหน่อยของคุณตั๊กเส้นเล็กออนเซ็น ของพี่โดโด้อะไร
บะหมี่
บะหมี่
บะหมี่ต้มยำ
ต้มยำออนเซ็น
ชิมนี่ไง
ชิมชิมเล้งชิมเล้ง
ของชอบของคุณ
อือครูตั๊กเอามาให้ของชอบของผม
เล้งก็อร่อย
อืม พี่โดโด้ต้องชอบแน่เลย รสชาติอธิบายไงแนวโอ้อาหารมาเร็วมาก โดหลบอ่า นี่ครับ อืม ห้อยจอห้อยจอห้อยจอ กินอันนี้ก่อน เป็นออเดิร์ฟ อือหือ ไม่ต้องปรุงเลยนะ
ไม่ต้อง
เหมือนกับไอเนี่ยเหมือนกับไม่ไม่มีใครแตะต้องเลย
มันอร่อยมาก
อร่อยมาก
รสชาติเข้มข้น
บอก จะบอกเพื่อนๆไงบอกว่านี่แหละ เหมือนมาม่าต้มยำเลยแต่อร่อยกว่านะเข้มข้นกว่าแต่ว่า รสชาติแนวแนวกลิ่นกลิ่นแบบมาม่าต้มยำ อืม คือได้กลิ่นน้ำพริกเผานั่นเอง มาอีกแล้ว สั่งรัวๆอันนี้ปอเปี๊ยะอะไรปอเปี๊ยะที่มีชีส อืม ตอนนี้ไม่มีใครสนใจใครฮะ ตื่นขึ้นมาทำนู่นทำนี่กันจนสิบโมงกว่าเพิ่งจะออกจากบ้าน ได้กินประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้ อืม ก็ค่อยกินไป เดี๋ยวต้องแทะอันนี้ อืม ครูตั๊กสั่งข้าวอะไรไปอีกนะ
ข้าว อะไร ผัดกะปิคั่ว
อืม อยากกินไปซะทุกอย่าง
อืม
อืม ใส่มากับแอปเปิ้ล อืม มาละ กับข้าวเร็ว
ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย เกี๊ยว
เกี๊ยวทอด
นี่ฮะ เกี๊ยวอะไรสักอย่าง ชิม สั่งไปจนจำไม่ได้อะว่าสั่งอะไรไป <laughs> นี่น่าจะเป็นแบบน้ำสไตล์น้ำจิ้มไก่เนาะ
ขอถ่ายรูป
อืม เกี๊ยวโตฟูอืม เขียนว่าเกี๊ยวโตฟู เกี๊ยวโตฟู ผมชิมอันนี้ นี่เป็นสไตล์อาหารทานเล่นเนาะ อันนี้อะไรอ่ะปอเปี๊ยะแฮมชีส อืม แคะเล้งนะฮะ เนื้อเนื้อเน้นๆ มาด้วยความหิว
ขอบคุณเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ
ให้ ให้พี่โดแทะเล้ง
อร่อย มากมากเลยต้มยำ
ให้พี่โดแทะเล้งเดี๋ยวเราชิ้นชิ้นเล็กไปก่อนเดี๋ยวถ้าเอาชิ้นใหญ่ พี่โดแทะเล้ง อันนี้ตรงนี้เนื้อเนื้ออ่ะเนื้อเนื้อ อร่อยฮะ โดยเฉพาะต้มยำ นี่ครับ ครูตั๊กครูตั๊กไม่ไม่อยากกินไข่เหรอ เอาไข่ออนเซ็นในก๋วยเตี๋ยวครูตั๊กมา
กิน กินที่โรงเรียนทุกวันไข่ออนเซ็น
<laughs> อ๋อไข่ออนเซ็นมีขายสหกรณ์โรงเรียนใช่ไหมกินทุกวัน
ใช่ กินทุกวัน
เบื่อเลย
ไม่ใช่เบื่อ
อืม
หมายถึงว่ามีประโยชน์ก็ต้องกินทุกวัน
อืมอร่อย อืม มันเข้ากันนะเนาะกับไข่ออนเซ็นอ่ะ signature ของเขาอ่ะไม่ไหวครับทนความอร่อยไม่ไหว พอมากินกับอันเนี้ยมันเข้ากันมากเลยผมสั่งต่างหากไปอีกฟองหนึ่งฮะไข่ออนเซ็น เดี๋ยวด้วย
อร่อย
อร่อยไหมซี่โครงอ่ะนี่อีกนี่อีกเนื้อเต็มเต็ม ให้พี่โดแทะไปเพลินๆ อืม นี่เรารอข้าวเนี่ย มีข้าวอีกสามจาน เกี๊ยวโตฟู โตฟูหรือโตฟูเนี่ย
เออมือ บาดมือ
ปอเปี๊ยะแฮมชีส จิ้มกับ เหมือนกับเป็นซอสอะไรเป็นสลัดอ่ะ พอเราอยากเพิ่มนี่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  เขามาแบบนี้เลยครับ นี่ สั่งเพิ่มได้ เพราะว่า signature เขาคือเจ้าตัวนี้ ขอกินอย่างนี้ครับคุณเพื่อน นี่มันอร่อย อืม เอาเอาเนื้อเอาเนื้อมาด้วย อืม อย่างนี้เลย ไม่ต้องปรุงเลย น่ากินไหม เนาะ อืม อืม
พอแล้วลูกพอแล้ว
อร่อย ข้าวของเรามาแล้ว นี่ อันนี้คือ อ่าของผมเอามาอันนี้อันอันนี้มันอันนี้มา ขอดูหน่อย อันนี้เขาเรียกอะไรนะไข่ระเบิด กะเพราหมูภูเขาไฟอ่า และนี้ก็เป็นกะเพราหมูโบราณไข่ดาวฮะเพื่อนๆฮะ กะเพราหมูสับไข่ภูเขาไฟ อ่า ไข่ภูเขาไฟ ลองดูครับ อืม อืมเป็นสไตล์แบบนี้เลย โดจะกินไหมเนี่ย บาดมือ เต็มเต็ม นี่ควันโขโข มือ อืม กะเพรารสชาติดีมากนะ กะเพราหอมฟุ้ง อืม อืม
เดี๋ยวแม่จะไปทำให้ที่บ้านนะ
อร่อย อืม
อ่าอร่อยอ่ะ อาจจะไปจะไปทำให้ เอฟ ซี ดูที่บ้าน
พี่โดกินไหม เอาไหม อืมเอาไหม
เอาให้ให้พี่โดจานนั้นก็ได้นะ
เอาไหมเอาเอาไหม
ไม่ไม่เอานะ
กินนี่อ่ะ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 กูตัดท้ายเปิดเพ หลอกให้กินข้าวขาว กินแล้วนั่นน่ะเอาอีกเอาอีก โด
นี่ไงจานนี้ให้โดโด้ไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ อันนี้มันเขาคุ้นเคยแล้ว โด เนี่ยกลบหลอกให้กินข้าวขาวเพื่อนๆ อืมหลอกให้กินข้าวขาว
<laughs> เก่ง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม อิ่ม <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวไปชาม เล้งไปสองชิ้นจานนี้จะหลอกให้บิโดกินข้าวขาวโดกินเลย อืมข้าวขาวแล้วอ่าอ่าเอาสิ วันนี้จะให้บิโดกินข้าวขาว <laughs> คุณคุณให้กินข้าวด้วยให้กินข้าวด้วย
แล้วเขาก็กินอยู่แล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ โดต้องกินข้าวด้วยนะ มาวันนี้
แล้วก็นี่อันนี้ลูกต้ม
อืม
ต้มยำเออโอเค
อ่าอ่านี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนมาดูพี่โดกินข้าวขาวแล้ว
ถ้าข้าวอร่อยเขาจะกิน
อืม อืม พี่โดกินข้าวขาวแล้ว
ข้าวนิ่มเขาก็กิน กินอยู่
กินข้าวด้วยกินข้าวด้วย อืม นี่ เออ ของชอบไข่ดาวไว้กินข้าวขาว
ตามตามตาม
มาลุ้นพี่โดกินข้าวขาวกันครับ
กินอยู่
อืม นี่ขนาดก๋วยเตี๋ยวไปชามแล้วนะ เจอของอร่อยไง หลอกกินของอร่อยก็ก็กิน แต่จะ ช้าๆนิดนึงเพราะว่า เพราะว่าอิ่มก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว อืม <laughs> เริ่มเริ่มมีรายละเอียดเริ่มมีทำท่าจะคายแล้ว อืม อืม เขี่ยข้าวแล้ว
กิน เป็นเยอะแล้ว
ไม่เป็นไร ได้บ้างอันนี้อะไรเอ่ย
ข้าวผัดปลาสลิดครับ
ข้าวผัดปลาสลิดคุณสั่งเหรอ คุณสั่งข้าวอะไรเดี๋ยวก่อน
ข้าวกะปิอะไรนะ
ข้าวกะปิไหมเหรอ
ใช่ครับ
อ่ากะปิกะปิอ่าอ่าอ่าคุณรับหน่อย อืม ข้าวอะไรนะ
ข้าวผัดกะปิคั่ว
อ่ายกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย ข้าวผัดกะปิแล้วมีกุ้งด้วยเหรอ อืม โอเค ก็ได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ พอติด เข้าปากสองสามคำ
ข้าว ผัดผัดกะปิคั่ว
ตกลงชื่ออะไรแน่ข้าวผัดกะปิคั่ว
คั่วอืม
อืมก็หอมๆเหมือนข้าวคลุกกะปิเหมือนกันนะไม่ไม่บีบมะนาวเหรอครูตั๊ก
อืม
อืม เขามีกุ้งทอดมาด้วยเนาะ อืม
ก็เหมือนข้าวคลุกกะปิแหละแต่ว่า
อืม
แต่ว่าเขา
ไม่มีหมูหวาน
ไม่มีหมูหวาน
มี
ข้าวผัดข้าวผัดกะปิอ่ะ
อ่ามีกุ้งทอดแทน ทำให้กินหน่อยนะ กลับบ้านนะ
ได้ได้ได้ ไม่ยากอืมทำได้
นะ มีมี เอฟ ซี ให้กะปิมากระปุกนึงไม่ใช่เหรอ ขอบคุณยังท่านเจ้าของ ลิบราเนาะ เจ้าของลิบรา วันนั้นไปทานลิบราก็คืออะไรก็คือส้มตำป๊อกๆนะฮะเพื่อนๆเขาเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนสไตล์เป็นมีเพลงฟังนั่งริมคลองตกแต่งสวนสวย
เปลี่ยนชื่อใหม่ สวยงามมาก
ๆ วันนั้นไปถ่ายไปทาน ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศครับ เพราะว่าเขามีแขกแล้วก็เขามี คือร้านเขาเป็นสไตล์ฟังเพลงเพลินๆด้วยเนาะมีจิบน้ำองงองุ่นด้วย
ติดวาย
ก็เพื่อนๆไปอุดหนุนได้ฮะราคาไม่แพง แล้วก็มีเพิ่มลายอาหารที่เป็น แบบฝรั่งฝรั่งอะนะ มีไส้กรอกเยอรมันอะไรทำนองเนี้ย ก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวครูตั๊กจะเอากะปิที่ทางท่านเจ้าของเนาะ ให้มาไปทำเมนูนี้เนาะ อืมอืม
ทำได้ ง่าย
ไม่ยากเนาะครูตั๊กดูแล้วไม่ยากนะ
ทำได้
เออง่ายกว่าข้าวคลุกกะปิอ่ะพูดง่าย
อืม
เดี๋ยว
ใช่
เอาเลย วันสองวันนี้นะ ผมจะรอกินเนาะ เขาผัดกับอะไรมีในในข้าวเขามีอะไรมีมีกุ้ง
หมูสับ
มีกุ้งอ๋อหมูสับด้วยเหรอ
แต่หมูสับ
อืม เป็นหมูสับ ผัด รสชาติแบบ กะปิอะเนาะหอมกับถ่ายไม่ทันพี่โอโดขโมยกุ้งเหรอ <laughs> พี่โอโดขโมยกุ้งไปกินตัวหนึ่ง อืม อร่อยเนาะใช่ไหมอืม กินไป จำ จำเมนูนี้ไว้ เดี๋ยวไปทำทานที่บ้านฮะ
น่าอร่อยมาก
อืม กินกัน อร่อยอร่อยลุยกันเละเลยฮะ เลยให้น้องเขาเก็บโต๊ะฮะ เพราะว่าจะเป็นภาพที่ไม่น่าดู ของหวานพี่โอโด request อะไรคุณ
เฉาก๊วย น้ำผึ้ง
มันเป็น น้ำผึ้งด้วยเหรอ
อ่าน้ำ
อืม
แม่ชิมด้วยนะ
อาทานด้วยกันทานด้วยกัน
ทานด้วยกัน
เฉาก๊วยน้ำผึ้งเนาะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม หอม
อืม อืมพี่โอโดกินจ้ะน้องเช็คบิลเลยจ้ะ เออ นี่ฮะ เล้งเล้งเขาอร่อย แล้วคนนี้เขาแยกด้วยเนาะ แยกเล้งกับ น้ำซุป เอาไปใส่มาม่าพี่โอโดชอบ มื้อที่แบบ มื้อที่ อะไร ยุ่งยุ่งอ่ะ ภารกิจยุ่งเหยิง ไม่ต้องทำอะไรมาก ไง หนึ่งพัน เท่าไหร่นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกบาทครับ ทานมื้อนี้สั่งแบบรัวๆ ไป อย่าลืม
ไปไปกินของไอ้ไทยๆที่ตรงนั้น
อ่าไป ไปดูข้างในเขามีอะไรนะ เขามีอะไรบ้านเรือนไทยร้านค้าอะไร
อ่า
ไปเดินไปดูกัน เดินเข้ามาดูฮะ บ้านเรือนไม้เขามีขายของ อ๋อ ผ่านครัวเขา ตรง ตรงนี้มีขายของอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้มีพวก
บ้านเรือนไม้
พวกเสื้อผ้าขนมนำเข้าญี่ปุ่น
เสื้อผ้าขนมอ๋อ เสื้อผ้าขนมนำเข้าญี่ปุ่น นี่ฮะ ดูครัวของเขา อ่า ไป ครูตั๊กไปรอแล้ว มีเสื้อผ้าขนม ของนำเข้าประเทศญี่ปุ่น เข้าไปดูข้างในเหรอ ถอดรองเท้า เสื้อผ้าของนำเข้าญี่ปุ่น มาดูกัน อืม โอ้ เยอะแยะมากมาย โอ้นี่ อะไรนะ ตกใจนึกว่าถั่วอะไร ที่ผมชอบทานมันจะไม่ใจขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ถั่วแอปพาชิโออะไรนั่น เป็นขนม ครูตั๊กก็ไปตรงเสื้อผ้าก่อนเลยแหละ นะครับครูตั๊ก เออ นี่ไง ป้ายเขาที่ว่าร้านขายของ
อ่า
อืมเขาชื่ออะไรนะ
ผ้าไทยขนมไทย
สุขใดเล่าจะเท่าช้อปปิ้ง อ่ะพี่โดเดินยืนกับคุณแม่หน่อยปิดคลิปลา
สมุนไพร
เอฟ ซี ก่อน นี่ครับ
เรา
พามาทาน สมใจอยากครูตั๊กหรือยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะที่ต่อไปครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณ ขอบคุณใคร ขอบคุณ
ขอบคุณ เอฟ ซี
เอฟ ซี
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบป้า
ป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบ
เจี๊ยบพระรามสอง
แนะนำร้านนี้มา
ป้าเจี๊ยบพระรามสองค่ะ
ครับครับ
สอง
อ่า
ใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดเลยนะฮะ ว่าอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซ็น
เตาถ่านออนเซ็นพระรามสองค่ะ
เตาถ่านไข่ออนเซ็นพระรามสอง เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายเจอกัน สวัสดีครับ ไป ไป ไปต่อไปต่อ จะไปไหนต่อติดตามคลิปต่อไปครับ